กับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับ ขอนแก่น คิดใหญ่ ทำเป็น เพื่อพี่น้องขอนแก่นและพี่น้องคนไทยทุกคนครับ พี่น้องที่เคารพครับ ผมหมอชลน่านในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย วันนี้ภูมิใจครับได้มาพบกับพี่น้องชาวขอนแก่น โดยเฉพาะเขตเลือกตั้ง ตัวเลขยังไม่ชัดเลยนะครับ ไม่เลข8ก็เลข9หรือเลข10แต่มากันอย่างคับคั่ง พรรคเพื่อไทยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเรายกทัพใหญ่มา พี่น้องครับ ร้อนไหม ร้อนไหม เกิดเสียงแตกว่าไม่ร้อน
ร้อนกายพอว่าอย่าให้ร้อนใจ
พี่น้องครับนี่แหละครับคือคำตอบแม้จะร้อนเพียงไหนทัพใหญ่ของเพื่อไทย ทัพใหญ่ของเพื่อไทยขอบคุณครับที่ไม่ฆ่าผมกลางเวที อันนั้นไม่บรรยายสนุกอันนี้ไม่นักร้อง พี่น้องครับ เพื่อไทย คิดใหญ่ แต่การคิดใหญ่ตรงนี้จะคิดใหญ่ไม่ได้ ถ้าไม่มีพี่น้องชาวขอนแก่นร่วมคิดกับพรรคเพื่อไทยด้วย วันนี้ ผมในฐานะหัวหน้าพรรคมาชวนพี่น้องคิดใหญ่ครับ ถ้าเราไม่คิดใหญ่พี่น้อง8 ปีที่ผ่านมา ทุกพี่น้องแปดเพื่อน แปดเพื่อนกับต้นเหตุ ปัญหาของความทุกข์ร้อน นั่นคือคนที่ชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชา คิดใหญ่เรื่องแรก พร้อมไหมครับพี่น้องเอาประยุทธ์จันทร์โอชาออกไปก่อนครับ ประยุทธ์ ประยุทธ์ สำคัญที่สุดครับเราต้องขจัดต้นเหตุ ขจัดต้นเหตุได้พี่น้องครับ สิ่งที่เราคิดใหญ่ต่อ หรือเราจะคิดขจัดต้นเหตุไม่ได้เลยถ้าพี่น้องขอนแก่น11 เขตครับ11 เขตเลือกตั้งสังเกตครับมีแต่เลขหนึ่ง พี่น้องอย่าเอา1 บวก 1เป็น2นะครับ ต้อง1 บวก 1เป็น1พี่น้องขอนแก่น11 เขตต้องรวมใจเป็นหนึ่ง เลือกเพื่อไทยทั้ง11 เขตคิดใหญ่ยกจังหวัดครับ ถ้าไม่ยกจังหวัดประยุทธ์ไม่ออกไป พี่น้องครับ คิดใหญ่ยกจังหวัด11เขตแต่วันนี้ตรงนี้ ผม หมอชลน่านครับเป็นเพื่อนของรัฐมนตรีพงศกรอนุพร เพื่อนรักกัน ดีใจครับแต่ขอกราบเลยนะครับกรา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 บขอพี่น้องช่วยสนับสนุนช่วยเข้าคูหากาลูกสาวและลูกชายอนุพร คนแรกครับ ท้าวฟ้างสรัสนันอนุพรครับ เป็นความภาคภูมิใจของพรรคเพื่อไทยครับในเวทีการประชุมโลกสมัชชาโลก ท้าวฟ้างสรัสนันอนุพรเป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยเป็นตัวแทนของสมาชิกรัฐสภาไทยขึ้นไปบนเวทีพูดกับพี่น้องทั่วโลกอย่างได้อย่างประทับใจปรบมือ ท้าวฟ้างสรัสนันอนุพรครับ เริ่มเลยครับ เอาไหม เอาไหม เข้าคูหากาข้าวฟ่างสรัสนันอนุพรเข้าคูหากาพรรคเพื่อไทย พี่น้องครับคนที่สองคนหนุ่ม คนหนุ่มความตั้งใจสูงสายเลือด รับใช้พี่น้องประชาชนรับใช้พี่น้องมาตลอด จิตใจมุ่งจะรับใช้พี่น้องอาสาเข้ามาแทนอา ปรบมือให้คุณอาเขาก่อนนะครับ บัลลังก์อนุพร ทำหน้าที่แทนพี่น้อง แต่บอกว่าผมอยากจะส่งหลานซึ่งมีความรู้ความสามารถ มีความหนุ่มมีพลัง น้องฟุก พัชรกรอนุพรครับ เลือกไหมครับเอาไหม เอาไหม เข้าคูหากาสมบัติ พรรคเพื่อไทยและพัชรกรอนุพรครับ ประกาศต่อหน้าเวทีพี่น้องที่เคารพครับมั่นใจครับพรรคเพื่อไทยเราภูมิใจที่ได้คนหนุ่มรุ่นใหม่มาทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชน อีก9 เขตครับ อีก9 เขต เราไปพูดกันบนอีกเวทีหนึ่ง พี่น้องครับมีพี่มีน้องมีเพื่อนมีฝูงบอกต่อๆกันไปขอนแก่นต้องเป็นหนึ่งเลือกเพื่อไทยทั้ง11 เขตเอาประยุทธ์ออกไปครับพี่น้องครับ เอาความสุขของพวกเราคืนมา พี่น้องครับ ถ้าเรา ยกจังหวัด สิ่งที่เพื่อไทย ผมในฐานะหัวหน้าพรรคขอบอกกับพี่น้องในความมั่นใจครับเหนืออีสานใต้ตะวันออก ตกกรุงเทพ ทุกสำนักครับสำรวจออกมาเขาบอกว่าเขาจะเลือกพรรคเพื่อไทยเรา ครั้งสุดท้ายครับ ผลการสำรวจที่ภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรี สำรวจว่าจะเลือกพรรคไหนสสเขตสสบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยเรามาเป็นอันดับหนึ่งครับ38%ครับพี่น้อง ในโพลนั้นถามว่าจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรีตอบว่า 31% แพทองธารชินวัตรครับ นี่คือความมั่นใจครับพี่น้องนครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราชสำรวจออกมา เลือกพรรคไหนเป็นอันหนึ่งพี่น้องทราบไหมครับเพื่อไทยชนะเจ้าถิ่นเราได้22%ครับ เจ้าถิ่นได้แค่21%ใกล้เคียงกันแต่ถือว่าเราชนะ ภาคใต้ยังสนับสนุนเพราะฉะนั้นพี่น้องมั่นใจเลยครับการตัดสินใจครั้งนี้เราตัดสินใจโดยรวม เราไปด้วยกันเพื่อออกจากวิกฤตด้วยกัน พี่น้องครับ ถ้าเราชนะอย่างถล่มทลายเกิน250คนขึ้นไป ต้องชนะอย่างถล่มทลายเกิน250คนขึ้นไปครับพี่น้อง เราจะนำสิ่งที่พี่น้องต้องการที่สุดคือรัฐบาลของประชาชนในนามของพรรคเพื่อไทยให้กับพี่น้องครับ สิ่งแรก ที่เราต้องทำ พี่น้องครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำเราต้องเอาอำนาจของเรากลับคืนมา เราจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นรัฐธรรมนูญของพี่น้องประชาชนเป็นรัฐธรรมนูญที่สมดุลเป็นรัฐธรรมนูญของพี่น้องประชาชนเอาไหมครับ พี่น้องประชาชนมาช่วยกันเขียนมาช่วยกันร่าง ถ้าเรายังใช้รัฐธรรมนูญฉบับเดิมเรามี300เสียงบริหารประเทศไป6 เดือนมันจับเราเข้าคุกพี่น้อง นโยบายดีๆ กับคืนสู่พี่น้องไม่ได้ นั่นคือภารกิจแรกที่พี่น้องประชาชนและพรรคเพื่อไทยจะทำร่วมกัน เรื่องต่อไปครับพี่น้อง นโยบายดีๆที่พรรคเพื่อไทยประกาศไป และจะประกาศเพิ่มหลังจากยุบสภาอีก4เรื่องสำคัญสำคัญ จะคืนกลับให้กับพี่น้องประชาชน เมื่อเราเป็นรัฐบาล พี่น้องครับนโยบายดีๆใครก็พูดได้ บางพรรคบอกพูดแล้วทำ เพื่อไทยไม่พูดครับเพราะเพื่อไทยทำในสิ่งที่พูดมาแล้วและจะทำดีให้มากกว่าเดิม พี่น้องครับหลายนโยบาย คุณเอง แพทองธารชินวัตร ว่าที่นายกรัฐมนตรีของเราจะประกาศ จะบอกกับพี่น้อง ผมในฐานะหัวหน้าพรรคพูดยาวไม่ได้มันมากมันเยอะมาก โดยสรุปครับพรรคเพื่อไทยคิดถึงพี่น้องประชาชนเป็นหลักที่จะทำนโยบาย ตั้งแต่อยู่ในท้อง พี่น้องครับไปจนถึง แก่และจากโลกนี้ไปอย่างความสุขนโยบายพรรคเพื่อไทยเราตอบโจทย์ทุกช่วงอายุวัยตอบโจทย์ทุกกลุ่มตอบโจทย์ทุกปัญหา พี่น้องครับใครเป็นเกษตรกรยกมือขึ้นครับ แมนหลาย พี่น้องเป็นเกษตรกรเป็นกระดูกสันหลังของชาติพรรคเพื่อไทยคิดเรื่องนี้คำนึงถึงเรื่องนี้เราไม่บอกหรอกครับพี่น้องว่าข้าวจะต้อง 8,000 ข้าวจะต้อง 20,000 เลิกพูด ไม่มีประโยชน์แต่พรรคเพื่อไทยบอกว่า ถ้าเข้ามาเราจะผ่าตัดเกษตร ต้องผ่าตัดครับที่ผ่านๆมาพี่น้อง ผลิตก็ไม่ได้ขายราคาก็ตกต่ำปุ๋ยก็แพง โดนกดขี่กดขูดเรียกราคาเพื่อไทยก็มาผ่าตัดเกษตร ใช้ตลาดนำครับคุณเองจะพาสินค้าพี่น้องไปขายตลอดทั่วประเทศทั่วโลก ใช้นวัตกรรมช่วยพี่น้องเห็นโดรนที่บินไหมครับต่อไปมันจะมาพ่นยา พ่นปุ๋ยแทนพี่น้องประชาชนเราจะผ่าตัดใช้ตลาดนำนวัตกรรมเสริมยกรายได้ของพี่น้องเกษตรกรต่อคนขึ้นเป็น3 เท่าภายใน3 ปีครับพี่น้อง พี่น้องหลายคน ตกใจลำบาก ลูกหลาน เรียนหนังสืออยู่ดีๆมีแท็บเล็ตอยู่ดีๆเรียนรู้คอมพิวเตอร์ ถ้าไม่ถูกยึดคืนนะครับพี่น้องครับใครมีโทรศัพท์บ้างครับยกขึ้น ยกมือหน่อยโทรศัพท์ ยกมือหมายความว่าท่านกำลังประสบภัยหนักจากภัยคอมพิวเตอร์จากภัยโทรศัพท์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใครเคยโดนหลอกมาบ้างครับยกมือหน่อยครับ เหยื่อ เพื่อไทยเข้ามาพี่น้อง เราจะจัดการปัญหานี้ เราจะส่งเสริมให้ลูกหลานเราได้เรียนรู้ตั้งแต่ระดับประถม มัธยมและที่สำคัญลูกหลานพวกเรา ในหนึ่งตำบลครับเพื่อไทยจะส่งเสริม ให้มีหนึ่งคนที่มีความรู้ความสามารถด้านคอมพิวเตอร์เพื่อจะคอยช่วยเหลือดูแลพวกเรา หนึ่งตำบลหนึ่งคนคอมพิวเตอร์เอาไหมครับพี่น้อง ลูกหลานพี่น้องที่ชอบส่งเสริมครับ สร้างรายได้ครับพี่น้อง สร้างรายได้ ลดรายจ่ายขยายโอกาส โอกาสของพี่น้องที่จะเข้าถึงแหล่งทุนกองทุนหมู่บ้านเรา พรรคเพื่อไทยเอามาสานต่อเอาไหมครับ พี่น้อง เพื่อไทยพูดแล้วทำได้และทำในสิ่งที่พูดมาแล้ว จน โง่ เจ็บเป็นสิ่งที่เจ็บปวดสำหรับคนไทยเรามาก เราจะไม่ยอมให้คนไทยเราจนไม่ยอมให้พวกเราถูกประมาทว่าโง่แล้วไม่ยอมให้พวกเราเจ็บป่วยโดยไร้เหตุผล30 บาทรักษาทุกโรคต่อยอดครับ บัตรประชาชนใบเดียวเข้าถึงทุกที่เอาไหมครับ ลูกหลานพี่น้อง เด็กผู้หญิง ปัญหาหนักคือมะเร็งครับ ไม่มดลูกก็เต้านม เพื่อไทย เห็นแก่ลูกแก่หลานป้องกัน ชีวิตให้สดใสอายุ9 ถึง 11 ปีไปฉีด มาแก้มะเร็งปากมดลูกฉีดแก้มะเร็งปากมดลูกเหมือนวัคซีนครับเพื่อป้องกันมะเร็งปากมดลูกให้ เห็นชีวิตของพี่น้องมีความสำคัญเอาไหมครับ นี่คือสิ่งที่เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยรายละเอียดไปเยอะครับในนามพรรคผมขอยืนยันให้ความมั่นใจกับพี่น้องว่าเลือกเพื่อไทย ได้ประชาธิปไตยได้นโยบายที่กินได้เอาไหมครับ เลือกพรรค เลือกพรรค พี่น้องครับเลือกพรรคเพื่อไทยเราได้ทั้งนโยบายที่ดี และสำคัญที่สุดครับ ได้ศักดิ์ศรีความเป็นประชาธิปไตยของพี่น้องเรากลับคืนมา พี่น้องทราบไหมครับ ขณะนี้มีหลายพรรคการเมือง บอกว่าพร้อมจะจับมือกับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล บางพรรคมาบอกกับพี่น้องบอกว่า เลือกเธอ พรรคจะเลือกเขาเลย แต่คนขอนะ เดี๋ยวเลือกตั้งเสร็จแล้วก็จะไปอยู่ด้วยกัน คำพูดนี้เคยได้ยินไหมครับ ได้ยินบ่อยไหม ไม่ต้องบอกนะว่าพรรคไหน เพื่อไทยเราไม่มีพรรคพี่พรรคน้องเราไม่มีสาขามีแต่เพื่อไทยพรรคเดียวครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องเลือกเพื่อไทยได้250เสียงขึ้นไปไม่ต้องง้อพรรคใดๆ300เสียงเราเป็นรัฐบาลพรรคเดียวไปเลยพี่น้อง แต่ถ้าเราได้240ครับพรรคเหล่านั้นไปจับมือกับประยุทธ์ตั้งรัฐบาลได้ทันทียอมไหม ไม่ยอมเข้าคูหากาเพื่อไทย พี่น้องครับ บางพรรคบอกว่า เขตไม่เอาเพราะชาวบ้านไม่เลือก ผมเพิ่งได้ข่าวมาสดๆร้อนๆแต่ จะขอบัญชีรายชื่อ พรรคนี้มาแปลกครับบัญชีรายชื่อจะเอาแต่เขตไม่เอาสสเขตเลือกเพื่อไทยเลยขอบัญชีรายชื่อ พี่น้องครับ หัวละ500เอาไหมเขาให้500เอาไหม เอาไหม ถ้าพี่เต้นมาพูดนะพี่เต้นต้องร้องไห้แน่ แต่ผมไม่มีเวลาเอาเลย เพราะพี่น้องครับเขาต้องการสสมากกว่า25คนเขาบอกว่าเขาซื้อ1ล้านคะแนน ซื้อพี่น้อง1ล้านคนได้สสบัญชีรายชื่อ3คนเขาจะเอา30คนครับ30คน ล้านหนึ่ง500 ล้าน ล้านหนึ่ง500 ล้านนะครับพี่น้อง30คน คูณเข้าไป3 5 15เขากล้าเงินใช้ถึงขนาดนี้เพื่อซื้อสสบัญชีรายชื่อพี่น้อง ถ้าเอาไหมเอาใส่กระเป๋าไว้แต่กาเพื่อไทยทั้งสองบาทครับ พี่น้องที่เคารพครับ เพื่อไทย จะทำประโยชน์ให้พี่น้องไปได้เลยถ้าเราไม่แลนสไลด์รวมพลังรวมใจขอนแก่นเป็นหนึ่งเข้าคูหากาเพื่อไทยให้แลนสไลด์ยกจังหวัดครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือ